มีเวลาจำกัดนะครับใครอยากดูก็รีบๆมาดูแล ก็ตามนั้นด้วยวรยุทธ์ค่ายกลสีปีศาจจะทำให้พวกมันใช้ความสามารถของใครก็ได้ ทั้งพลังความเร็วการป้องกันจะเพิ่มจนกลายเป็นปีศาจที่แท้จริงเลย นี่ยังไม่รวมว่าพวกมันเหมือนมีหัวใจสีดวงด้วยนะ และพลังยังเพิ่มขึ้นอีก3ขั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษนะครับผมอัดในเบราว์เซอร์ แต่นั่นมันก็แค่จุดเริ่มต้นของวรยุทธ์สี่ปีศาจเท่านั้น เมื่อพวกมันฝึกวรยุทธ์นี้ไปถึงขั้นกลาง พลังของพวกมันยามเมื่อใช้วรยุทธ์นี้จะเพิ่มขึ้นเป็น6ระดับแทน และถ้าพวกมันฝึกฝนจนถึงขั้นสุดยอดแล้ววรยุทธ์ล่ะนะ ฮึๆบอกให้เลยพวกมันทั้งสี่จะอยู่ระดับสูงสุดของแดนเทพทันที เจ้าจะไปมีวรยุทธ์เช่นนี้มาได้อย่างไร เจ้าไปเอามาจากที่ใด วรยุทธ์สี่ปีศาจนี่มันเลวร้ายยิ่งกว่าวรยุทธ์ประสานจิตกลืนอสูรอย่างมาก เพราะบ้านจัวหรือเจ้าคือผู้ที่หนีออกจากสุดยอดสำนักหรือนิกายชั้นยอดทำอะไรทำนองนั้นใช่ไหม ความลับนะ ฮี่ฮี่ฮี่ เอื้อมพ่อบ้านจัว ถ้าไม่ว่าอะไรข้าขอค่าชดเชยเรื่องไม้เท้ากะโหลกดอยได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา โอ้พ่อบ้านจัวโคตรเท่เลย ว้าวพ่อบ้านจัวมีพลังด้วยล่ะ เอานี่ไป อันใหม่นี้ดีกว่าเดิมยิ่งนัก ข้อเสียของการในอัดในเบราว์เซอร์ก็คือมันภาพมันโหลดช้านะครับ หวังว่าไม่ว่ากันนะ อ๋อพ่อบ้านจัวโคตรเจ๋งเลยเย่โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง เราได้ค่าตอบแทนแล้วเย่เย่เย่ แล้วพ่อบ้านจัว ท่านช่วยมอบแหวนและเสื้อผ้าของตาแก่นั่นให้ข้าด้วยอีกได้ไหม ไอ้ชี้ว่าไงนะพ่อบ้านจัวมันจะเอาเสื้อข้าไปแล้วข้าไม่อยากโป๊ท่านช่วยจัดการมันหน่อยได้ไหม เฮ้ยเพื่ออะไรเจ้าจะเอาไปทำไม ก็ตอนที่พวกเราสลบอยู่ตาแก่คนนั้นเอาเสื้อที่พวกเราได้มาไปยังไงล่ะ บัดซบจะบอกว่าเสื้อผ้าข้าเป็นของเจ้าได้ยังไงไอ้สารเลวเอ้ยตะละกาบ้าบออะไรของแกวะ แกชิงเสื้อผ้าของข้าไปแล้วจะมาบอกว่าเป็นของพวกเจ้าได้ยังไง พวกเจ้าอย่าเพ้อเจ้อ พวกเจ้าชิงของคนอื่นได้ แต่พวกเจ้ากลับไม่ยอมให้คนอื่นเอาคืน ถ้าแบบนั้นก็ต้อง เอ้ยพ่อบ้านจัว ไอ้นี่มันก็อะไรของมันอยู่บนี่แหละท่านจัวไม่ต้องบิดกังวลมานะเดี๋ยวข้าสั่งสอนให้เองนะข้าจะอบรมให้มันดีๆเลยนะหวังว่าพ่อบ้านจัวจะปล่อยมันไป เฮ้ย ฮิฮิข้าขอโทษด้วยนะ พอดีเจ้านี่มัน พอขโมยของที่อยากได้ ไม่ได้สัก2-3 วัน เขามักจะทำตัวแย่ๆแบบนี้แหละพ่อบ้านจัว คือ เอ้ย สรุปเจ้านั่นมันโลภมากจริงๆเหรอนะ เฮ้ย ดูแล้วถ้าพวกมันสี่ตัวกับตระกูลลั่วจริงๆล่ะก็ เฮ้ย พอได้แล้วมันไม่ใช่ของแก ข้าคงต้องเสริมการป้องกันการขโมยของด้วยสินะ ฟังให้ดีนะ พวกข้ากำลังจะไปหุบเขาสนีห่มกำนำ และพวกเจ้าเองก็คุ้นเคยกับที่นั่นดี นำทางไปซะ แต่ว่า พวกเราคงช่วยอะไรไม่ได้หรอก ทำไมกัน พ่อบ้านจัวลืมไปแล้วแล้วพวกเราสัญญากับเด็กปีศาจว่าจะไปหาของให้ไง หาก พวกเราเป็นถึงวีรบุรุษปีศาจผู้เกรียงไกรจะทำผิดสัญญาได้อย่างไร หากเป็นคนอื่นพูดข้าคงไม่ใส่ใจแต่เจ้าสี่ตัวนี่ก็ไม่ค่อยมีเกียรติของมันอยู่แล้ว แต่ถ้าข้าบังคับให้ พวกเขาทิ้งเกียรติของตนที่มีอันน้อยนิดแล้ว พวกเขาจะจำไปทำและไม่อาจสอนพวกมันได้ในอนาคต เฮ้อ ได้ เราจะไปมอบส่วนผสมให้เจ้าเด็กเวรนั่นก่อน จากนั้นค่อยไปหุบเขาสนีหมกะ เฮ้ยพ่อบ้านจัวมีวัตถุดิบจริงๆด้วย อุ้ยตื่นเต้น แน่นอน เฮ้ย ข้าบอกพวกเจ้าแล้วว่าคนที่กำลังบินอยู่มีวัตถุดิบแน่นอน เฮ้ย ท่านพี่สุดยอดไปเลย เย่สุดยอดไปเลย คืนนี้เราไปฉลองกันสักหน่อยไหมท่านพี่ ไอ้นี่มันขายขำจริงๆเลย การกระทำของสี่ตัวนี่มันก็นะ แปลกประหลาดยิ่งนัก แคกแคก อะไรกัน ราวกับว่ากำลังถูกสัตว์อสูรจ้องมองอยู่ ทำไมเจ้าเด็กนี่ดูอายุไม่ถึง10 ปี ทำให้ข้ารู้สึกถึงอันตรายได้ พ่อบ้านจัวเจ้าเด็กนั่นน่าจะระดับแดนเทพขั้นสองว่ายังไงนะ ไม่แน่ เขาอาจเป็นสัตว์อสูรอายุหลายร้อยปีก็เป็นได้ แต่นี่เขาแปลงร่างได้ด้วยเหรอ แต่ความเป็นไปได้ที่เด็กที่อายุน้อยขนาดนั้นบรรลุขั้นแดนเทพได้ก็มีเหตุผลอยู่อย่างเดียว ไอ้เปียกนี่ บอกแค่ว่าเดิมพันกับเด็กปีศาจตัวหนึ่งเท่านั้น แต่ไม่เคยบอกว่าเด็กนั่นอยู่ระดับแดนเทพขั้นสองเลย หรือพวกมันจงใจปกปิดเรื่องนี้ พวกมันคิดว่าจะทำอะไรกันแน่ ในที่สุดพวกเจ้าสี่ตัวก็กลับมานะ หากเจ้ามาช้ากว่านี้ล่ะก็ ข้าคงคิดว่าพวกเจ้าหนีไปแล้ว และข้าก็จะตามล่าพวกเจ้า พวกเราไม่กล้าหนีหรอก พวกเราไม่กล้าที่จะทำอะไรแบบนั้นหรอก เหิม จตุปีศาจถึงขั้นกลัวเจ้าเด็กนี่เลยเหรอ ใกล้ครบ3 วันแล้วพวกเจ้าได้ของมาไหม ระดับแดนเทพขั้น3ที่มีวรยุทธ์ค่ายกลประสานจิตยังกลัวแค่เด็กระดับแดนเทพขั้น2เลย พวกเขามีมันเพียงแค่ค้นตัวพวกเขา เอ้ยมันขายข้าอีกแล้ว เอามันมา วัตถุดิบระดับ4โสมราชันม่วง นั่นน่าจะพอแล้วนะ บัดซบ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกินไปทั้งแบบนั้นโดยที่ไม่ได้แปรรูปมันเลย ต่อให้เป็นระดับแดนเทพขั้นสูง ถ้ากินสุ่มสี่สุ่มห้าได้ร่างกายระเบิดเป็นแน่ แต่เจ้าเด็กนี่กลับกินไปเหมือนกับลูกบาศก์เลย ราวกับว่าเขากินส่วนผสมพวกนั้นอย่างกับผลไม้ทั่วไป สัตว์ประหลาดชัดๆ เครดิตผู้แปลก๊อตมังงะนะครับ สามารถอ่านก่อนใครได้ที่ก๊อตมังงะนะครับ เราจะทิ้งลิงก์เว็บใต้คลิปนี้เลย บายบาย รสชาติสมุนไพรระดับ4มันก็ไม่เลวนะ แต่ข้าเบื่อแล้ววะ เจ้าพอมีสมุนไพรระดับ5หรือสูงกว่านี้ไหม เวนเอ้ย นี่คือโสมหิมะหมื่นปี สมุนไพรระดับ5มันน่าจะเหมาะกับเจ้าอยู่นะ อุ้ย นี่มาสมุน มันก็นานมาแล้วนะที่ข้าไม่ได้สมุนไพรดีๆเช่นนี้ ไอ้พวกชุดเหลืองสารเลววันๆเอาแต่ขยะมาให้ข้ากินจนข้าจะอดข้าวตายอยู่แล้ว ชุดเหลืองเหรอ เจ้านี่หมายถึงใครกันใน7สำนักมีเพียงสำนักประตูสวรรค์เท่านั้นที่สวมชุดสีเหลือง ถ้าพวกเจ้าต่อชีวิตได้อีก3 วันนะไปค้นหาสมุนไพรมาอีกไม่งั้นหัวพวกเจ้าได้ดุดบ่าแน่ เย่ไม่ตายพวกเราไม่ตายพวกเรารอดแล้ว เฮ้ยช้าก่อน ทำไมข้ารู้สึกเหมือนพวกเจ้าเป็นขี้ข้าเขาเลย การหาสมุนไพรพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับอะไรเดิมพันนั่นจริงๆ เดิมพันเหรอ ข้าเกลียดพวกการพนันที่สุด ข้าแพ้เดิมพันแค่ครั้งเดียว พวกมันบังคับให้ข้ากินขยะทุกวัน จากนั้นข้าสาบานกับตัวเองว่าจะไม่เดิมพันอะไรอีก แล้วไงพวกมัน ข้าจับเจ้าพวกนี้ได้หลังจากที่มันออกปล้นไปเมืองที่4 และข้าคิดจะจัดการพวกมัน แต่พวกมันอ้อนวอนและขอหาสมุนไพรให้ข้าแทน ข้าก็เลยปล่อยมันไว้ อีกอย่างข้าเองก็ไม่รู้ว่าไม่มีคนที่พอรู้พูดรู้เรื่องมาช่วยข้าอะไรเลย ข้าเลยใช้พวกมันมา ทำให้ข้าแทน ข้าเองก็รู้สึกละอายใจนักที่ต้องให้สี่ตัวนี้มาช่วยข้า แต่เพราะพวกมันก่อเรื่องร้ายแรงไว้มาก เลยให้พวกมันหาสมุนไพรมาให้ข้าทุก3 วัน และพวกมันต้องทำแบบนั้นเรื่อยๆจนกว่าข้าจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเจ้าเด็กนี่มันปัญญาอ่อนไม่แพ้ไอ้3-4ตัวนั่นเลย แม่งปัญญาอ่อน ปากบอกพวกมันทำเรื่องร้ายแรง แต่ก็ให้พวกมันไปปล้นสมุนไพรเนี่ยนะ ฝนตกขี้หมูไหลคนจัด มาจับพวกมาพบกันจริงๆแล้วก็พวกมันปัญญาอ่อนเหมือนกันเลย เข้ากันได้ เป็นอีกทั้งที่ข้ารู้สึกต้องมาปวดหัวกับพวกมัน เช่นนั้นเรามาทำข้อตกลงกันดีไหม ตอนนี้เจ้าสี่ตัวนั่นเป็นคนของข้าแล้ว ดังนั้นข้าจะมอบสมุนไพรระดับ50อย่างแก่เจ้า และเจ้าคงต้องปล่อยพวกมัน เจ้าคิดว่าอย่างไร สิบเหรอ แปลว่าเจ้าก็คงมีสมุนไพรเยอะมากเลยสินะ งั้นเจ้าก็ห้ามไป เจ้ามาเป็นทาสข้าซะ และเจ้าจะต้องให้สมุนไพรไปหาสมุนไพรให้ข้าเช่นกัน เย่ ไอ้เปียกจอมละโมบเอ้ย หนุ่มไม่ หนุ่มน้อย ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะเป็นคนโง่แบบนี้ เพราะเจ้ามีระดับพลังถึงแดนเทพ แต่เจ้า คิดจะมาบังคับข้างั้นเหรอ ฮึฮึก็บอกมันเอง ก็หนีออกมาจากคุก ดังนั้นพวกมันก็แค่ต้องขอความช่วยเหลือข้านิดๆหน่อยๆ แต่เรื่องนั้นมันก็เรื่องของเจ้าสี่ตัวนั่นมาเกี่ยวอะไรกับข้า ก็เหมือนนกที่บินเป็นฝูง เพราะเจ้าเป็นพวกเดียวกับพวกมัน ก็คงไม่ได้ต่างกับพวกมันหรอก ฉะนั้นก็สมควรได้รับโทษแล้วเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเจ้าเริ่มก่อน เจ้าก็ไม่อาจย้อนกลับมาได้ แม้ข้าจะไม่ชอบตบเด็กก็เถอะ แต่ถ้า โอ้ เจ้าอยากจะตบข้าเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าดีดีดี แต่ข้าก็ไม่ได้อยากจะฆ่าเจ้าหรอก งั้นข้าต่อให้เจ้าท้าทายข้าได้10 ครั้ง หากเจ้าชนะข้าแม้แต่ครั้งเดียว ข้าจะปล่อยพวกมันไป เจ้าเด็กนี่มันมั่นใจว่าจะไม่แพ้เลยงั้นเหรอ พอมาลองคิดดูแล้ว จากที่เจ้าเปียกสี่ตัวนี่กลัวเขามาก หมายความว่าเราก็ไม่อาจตัดสินมันได้จากระดับพลังของเขา พลังเป็นยังไงถ้าเทียบกับผู้โสรีเจ้ากัน แต่ถ้าเขาเก่งกว่าเขาจะเก่งกว่าประมาณไหน เขาแกร่งกว่ามาก แต่ก็คงไม่แกร่งเท่าตาแก่นั่นหรอก แต่ที่จริงเด็กนั่นเขาฉลาดมาก เขาเห็นวรยุทธ์ค่ายกลข้าครั้งเดียวก็โจมตีที่จุดอ่อนของเราได้เลย ไม่งั้นพวกเราจะแพ้ได้ยังไงล่ะ ข้าเห็นด้วย เจ้าพวกสี่ตัวนี่จะแพ้ได้อย่างไร ไม่ได้ถูกทำลายค่ายกลที่พวกมันภูมิใจนักหนา ผู้โสรีท่านออกไปจัดการเด็กนั่นที ใส่ได้เต็มที่เลยนะ ข้ารอมานานแล้วพ่อบ้าน เจ้าเด็กนั้นแกล้งทำขรึมหรือผู้อาวุโสสายตาเขากัน เป็นขรึม หรือผู้อาวุโสหลี่ไม่ได้อยู่ในสายตาแน่ ถ้าเป็นอย่างนั้นเจ้าเด็กนี่จะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียว ปฐมยุทธ์ มังกรปีศาจ ปีศาจมังกรถล่มปฐพี เป็นไปได้ยังไง วี โอ้อย่าลืมนะว่าผ่านไปแล้วหนึ่งรอบนะตาแก พลังบ้าอะไรกันเนี่ย ล้อหน้าผากพังไปแล้ว งั้นข้าจะไป รอที่ยอดบนยอดเขานั่นนะ เดี๋ยวรีบมาละ เดี๋ยวข้าไปก่อน อย่าลืมว่าอีก3 วันและสมุนไพรอีก10 ต้นด้วยล่ะ ไม่เลวเลยนี่ เจ้านี่มีสมุนไพรดีๆเยอะเลยแฮะ แต่ถ้าเจ้ากลับมาหลอกข้า กู่ซานตงหลักก็ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างสาสมเลยล่ะเจ้าเด็กน้อย ว้าว คลิปนี้ผมอัดไปตั้งแต่บ่าย 2นะ แล้วอันนี้มาบ่าย 3แล้วผมเพิ่งอัดเสร็จ <laughs>